สวัสดีครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ เกี่ยวกับปาสคาลนะครับ ครั้งที่แล้วได้พูดเกริ่นไปนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าน้องๆเข้าใจนะครับ หรือท่านผู้ปกครองเข้าใจก็จะสามารถไปสอนน้องๆท่องสูตรได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งท่อง อย่างเช่น เวลาน้องไปเรียนที่โรงเรียนนะครับกำลังสองสมบูรณ์ต้องมานั่งท่องหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังหลังกำลังสอง นะครับ หรือกำลังสามสมบูรณ์เองก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ปกครองก็เคยได้ยินน้องๆท่องนะครับ ซึ่งถ้าน้องๆจำสามเหลี่ยมนั้นได้ก็ไม่ต้องท่องเลยครับ ใช้ความเข้าใจแล้วก็ตัวเลขกับดีกรีที่ผมบอกไปนะครับ คราวนี้มาดูการ ใช้ประโยชน์อีกด้านหนึ่งนะครับ ของสามเหลี่ยมปาสคาลซึ่งเป็นการประยุกต์นะครับ ที่เห็นนี้คือข้อสอบนะครับ หาผลบวก นะครับ ของรูท2บวก1กำลัง4บวกด้วยรูท2ลบ1กำลัง4ก็จะเห็นว่า ถ้าทำตรงๆเนี่ยก็คือต้องคูณกัน4รอบ แล้วก็กระจายออกมาแล้วก็มาบวกลบนะครับ เรามาดูว่าประโยชน์ของสามเหลี่ยมปาสคาลกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ให้ผมให้ a นะครับ ตัวแรกนะครับ ให้ a เท่ากับรูท2นะครับ b เท่ากับ1 n เท่ากับ4นะครับ ก็แสดงว่าโจทย์มันจะกลายเป็น a บวก b กำลัง4บวกด้วย a ลบ b กำลัง4เราก็จะมาพิจารณาตัวนี้แทนนะครับ โดยแถวสัมประสิทธิ์ ของการกระจายกำลัง4จากครั้งที่แล้วที่ผมบอกนะครับ ว่ามันเป็นรวงผึ้งแบบนี้ นะครับ ก็ นะครับ อันนี้1บวก1ได้2 1บวก2ได้3 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6อ่ะก็สนุกสนุกนะครับ ไล่ไปก็จะได้แถวนี้มานะครับ1 4 6 4 1นะครับ ก็อันนี้ทวนนิดนึงนะครับ เป็น a บวก b กำลัง1 a บวก b กำลัง2อันนี้ก็จะเป็น a บวก b กำลัง4นั่นเอง นะครับ แถวสัมประสิทธิ์ของการกระจายกำลัง4ก็จะเป็น1 4 6 4 1นะครับ ดีกรีตัวแรกก็เป็น4 3 2 1 0ดีกรีตัวหลังก็เป็น0 1 2 3 4นะครับ ทีนี้ตรงนี้คั่นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวก ตรงนี้เอามาบวกนะครับ นะครับ ตัวต่อมาเวลากระจายออกมานะครับ ก็เป็น a กำลัง4แต่มันพิเศษตรงนี้จะพูดท่านผู้ปกครองลองดูนะครับ ตรงนี้ b ยกกำลัง1นะครับ มันเป็น b กำลัง1ซึ่ง b มันเป็นลบเห็นไหมครับ พอยกกำลัง1มันก็เลยได้ลบ นะครับ พอ b ยกกำลัง2ลบคูณลบเป็นบวกเห็นไหมครับ b ยกกำลัง3นะครับ b ยกกำลัง3นะครับ ก็ลบคูณลบเป็นบวกเหลือลบอีกอันหนึงก็เลยเป็นลบ เพราะฉะนั้นยกกำลังเป็นเลขคี่ตรงนี้ก็จะเป็นลบเห็นไหมครับ พอ b ยกกำลังเป็นเลขคี่ตรงนี้ก็จะเป็นลบ เพราะว่า หน้า b เป็นลบ นะครับ ทีนี้พอเราเอามาบวกกันนะครับ ตัวนี้บวก 4 กับลบ 4 a กำลัง 3b เหมือนกันก็ตัด นะครับ ตัวนี้ก็บวกกับลบเหมือนกันก็ตัด สรุปแล้ว นะครับ เมื่อเรามาบวก เราจะได้เป็น 2 ของ a กำลัง 4 2 ตัว แล้วก็ 2 ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้รวมกันนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ 12 a กำลัง 2 b กำลัง 2 แล้วก็ตัวนี้เป็น 2 ของ b กำลัง 4 นะครับ แล้วก็แทน นะครับ แทน a เท่ากับอะไรครับ รูท2ลงไป นะครับ b เท่ากับอะไร 1 ซึ่งตอนเรียนเลขยกกำลังผมได้พูดไปแล้วว่า รูท2คูณรูท2ได้2เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น รูท2คูณกัน 4 ครั้งก็มี2รูท2คูณรูท2ได้2รูท2คูณรูท2ก็ได้2 2คูณ2เป็น4นะครับ เพราะฉะนั้นรูท2กำลัง4ก็ได้เท่ากับ4เพราะก็คือ รูท2คูณรูท2คูณรูท2คูณรูท2เท่ากับ2คูณ2เท่ากับ4นะครับ อันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมเนาะก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับ ก็ได้4รูท2ยกกำลัง2ได้2นะครับ แล้วก็เลข1นะครับ b คือเลข1 1กำลัง2นะครับ ก็เป็นเลขคู่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลบยกกำลัง2ก็เป็นบวกอยู่ดีนะครับ ก็ได้1อันนี้ก็ได้1นะครับ เพราะว่ายกกำลังเป็นเลขคู่นะครับ สรุปแล้วตัวนี้ได้4 2คูณ4ได้8 12คูณ2ได้24 8บวก2ได้10บวกรวมกับ24ตอบ34นะครับ อันนี้ก็ จะช่วยทำให้น้องๆเขาสามารถทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่านี้ผมใช้การอธิบายเข้ามาช่วยนะครับ แต่ว่า รับรองถ้าเป็นเด็กโต้งแล้วก็ถูกฝึกมาอย่างดีนะครับ เวลาทดเลขนี่ ไฟขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมก็จะย้ำทุกครั้งว่าเร็วอย่างไรก็ตามนะครับ จะต้องแม่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปนะครับสวัสดีครับ